สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอเพียวหัวถนนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำราวไฟสปอตไลท์นะครับ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้เป็น ราวไฟ นะครับ ราวไฟสปอตไลท์นะครับ มีสองแบบนะครับ นี่นะครับ วัสดุทำจาก เหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับทำง่ายๆครับ ใช้ อุปกรณ์ที่บ้านก็ได้ครับ นี่ ใส่แบบนี้ครับ นี่นะครับ ถ้าเรามีหัวรถแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะใส่ แบบนี้นะครับ นี่ ใส่แบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเรา สมมติว่าไม่มีมิชลินตรงนี้ เราก็ใส่ตรงนี้ได้ครับ ใส่ให้มันเข้าไปอย่างนี้ครับ ก็ใส่ตรงกันชนครับ ตรงกันชนก็สวยเหมือนกันครับผม ก็ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวดัดโค้งตัวนี้ แบบสไตล์รถไฟนะครับ เราก็ใส่แบบนี้ครับ นี่นะครับ ใส่ตรงนี้ครับ สวยเลย นี่นะครับ ว้าว สวยจัด ใส่กันชนก็ได้ครับ ใส่กันชนก็สวยไม่แพ้กันครับ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคืออุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับหนึ่งนะครับครีมครับ สองนะครับ ไม้แขวนเสื้อนะครับ ไม้แขวนเสื้อนะครับ นี่เอาสีไหนก็ได้นะครับ ตามใจชอบเลย แล้วก็ ปากกาเมจิกครับ ไว้ทำ รอยเชื่อมครับผม แล้วก็ ตัวนี้เป็นสเปรย์นะครับ ไว้พ่นนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ทำการดัดนะครับ ถ้ามันไม่ตรงเราก็ดัดให้มันตรงครับ คงจะยากหน่อยนะครับ แล้วก็ดัดให้มันตรงครับผม ดัดอย่างนี้นะครับ มันไม่ตรงเราก็ดัดให้มันตรงครับ นี่ครับ ดัดอย่างนี้เลย ดัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดตามจำนวนที่เราต้องการเลยนะครับ ผมจะตัดประมาณนี้ครับ เราก็ตัดเลย นำมือบีบให้แน่นครับ แบบนี้นะครับ ก็กดเลย มันก็จะยากนะครับ ยากไม่ใช่น้อยเลย ครับดูนะฮะ กดเข้าไปครับ แล้วก็หมุนนะครับ กดอีกครับ มันก็จะขาดออกอยู่นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ผมก็จะดัดให้มันตรงนะครับ ให้มันตรงเลยนะครับ ก็ตัดเหล็กตรงนี้ออกครับ เหล็กตรงไหนที่มันเหลือนะครับ ก็ตัดออก ไม่จำเป็นต้องไป เหลือมันไว้นะครับ แรงมาก อันตรายครับ นี่ครับดัดให้ตรงเลย ไหนไม่ตรงก็ดัดครับ แล้วเราก็นำไปเทียบนะครับรถที่เรา ต้องการจะใส่นะครับ เหมือนสมมติว่าผมจะใส่คันนี้ ผมก็จะ นำตัวนี้มานะครับ ก็จะดัดตรงนี้ ดัดอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ดูอีกข้างนึงครับ ข้างนึงเราก็ทำเหมือนกันครับผม ดัดเลย แล้วก็ ตัดเลยนะครับ อันนี้มันไม่ตรงครับ โอเคนะครับผม ผมจะทำแบบไหนนะครับผมจะทำแบบเหมือนตัวนี้นะครับผมจะทำแบบเหมือนตัวนี้นะครับ นี่นะครับทำง่ายๆครับผม ตัวอย่างก็มีครับ พอได้แบบนี้นะครับ เราก็ดัดให้ตรงเหมือนกันครับแล้วก็ นำครีมมาหนีบตรงกลางครับผม จัดการเลยครับ มันก็จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่า มันไม่ง่าย มันก็จะยากเพราะว่ามันไม่ง่ายครับ แล้วก็จับมา ดันลงไปครับ ได้ข้างหนึ่ง แล้วก็ ทำอีกข้างครับผม หนีไว้ครับ แล้วก็ เฮ้ย นี่นะครับแล้วก็ อย่างนี้ครับ แล้วก็จะได้มาแบบนี้นะครับผม ได้มาเหมือนราวไฟเลยนะครับถ้าใครอยาก ได้แค่นี้ก็ เอาไปแค่นี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ ทำเป็นราวไฟก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะนำไปทำสีอีกนะครับ ไปทำสีกันเลยครับ เราก็นำมาพ่นสี นะครับตรงที่เดิมเลย นี่นะครับ เราได้ประมาณนี้นะครับ เราก็นำไปตากครับ เราก็ตากแดดให้แห้งนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราได้มาประมาณนี้นะครับ ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกครับ ได้แบบนี้เราก็นำปากกาเมจิกมาเขียนครับผม เขียนเหมือนรอยเชื่อมอะนะ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบปลาไฟตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ สวัสดีครับ